เป็นไงพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่บ่ เจ้าสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านนาทีวีนะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมากินกุ้งฟ้อนพี่น้องหรือว่ากุ้งเต้นนะซึ่งว่าข้อยนี่ก็บ่เคยได้เฮ็ดเมนูกุ้งเต้นจักเทื่อก็มาลองแบบ บ่มีสูตรบ่มีตำราพี่น้องแต่เห็นก็เจ้าเฮ็ดก็เลยว่ามาลองเนาะบ่ฮู้ว่าสิเป็น ตาแซ่บตานัวส่ำใดเฮาก็ไปเบิ่งนำกันเนาะคือตอนนี้นี่อันนี้ก็คือจะเป็น อ่าแจ่วพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้อง อันนี้คือ อ่าแจ่วที่ปรุงมาเรียบร้อยนะ โอเค ตอนนี้เราจะ กุ้ง อ่าสดๆพี่น้อง ก็คือกุ้งนี่ได้จากน้องนี่ละเนาะเมื่อเช้านี่ใส่อิหยังเขาเอิ้นนะ นี่ กุ้ง สดๆฮ้อนๆพี่น้อง สดๆฮ้อนๆเลยผักหญ้าคาคิงทุกๆอย่างแม่นสดหมดเนาะอ่าผักกระโดนมันต้องสีแก่ๆหน่อยนึงนะ โอเคตอนนี้เราจะมาเริ่มอ่ากินกันเนาะแท้จริงสามารถที่จะเฮ็ดแนวนี้ก็ได้เนาะ โอเคเดี๋ยว เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็จะทำการ บ่ได้ซีมเลยเนาะแจ่วนี่ <laughs> อ่าโอเคเอา เอากุ้งนี่ ใส่เลยเนาะ เอา ใส่เข้าไปเลยพี่น้องนี่ เนาะ คนเข้าไป โอ้บ่เต้นเนาะพี่น้อง นี่ อืม เห็นบ่คนเข้าไป ก็น่าจะได้ตอนนี้เดี๋ยวสิใส่ มาจังซี่พี่น้อง จังสิเห็นชัดเจนเนาะคิดว่าย่านมันเต้นก็ต้องกิน นะ นี่อุ้ย <laughs> เป็นไงพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่บ่ เห็นบ่ อ่ากุ้งเต้นสูตร คนบ้านนา <laughs> อ่า เอา เฮามาลงมือกันพี่น้องบัดนี้นะคือต้องขอบอกกันว่าค่อยนี่บ่ค่อยดีปานใดเนาะก็คือเว้าเรื่องดิบเนาะก็บ่ค่อยดีต่อสุขภาพปานใดแล้วก็บ่ค่อยได้ กิน แบบดิบๆสุกๆเนาะ อ่าเพราะว่าท้องก็บ่ค่อยดีอันนี้จะเป็นคลิปที่ อยากให้พี่ให้น้องโดยเฉพาะเป็นคนลาวที่อยู่ต่างประเทศได้เห็นนะอันนี้ผักกระโดนอยู่เฮือนนะนี่อยู่เฮือนนะครับกับอันนี้บ่มีการชิมเลยเนาะ ปอม สุดยอดอะไรพี่น้องเป็นครั้งแรกที่เฮ็ดกินเองส่วนหลายนี่ กินแต่อยู่ห้านเนาะ <laughs> กินกับบ่พอ บ่พอฮอด สองสาม เทื่อดอกเนาะ กินกันล่ะ กิน เทื่อหนึ่งสองเทื่อนั่นแหละเนาะ โอ้แต่อันนี้สดอหลีพี่น้องสดอีหลียอมรับว่าสดอหลีเนาะก็คือในน้องเนี่ยน้องบอลลุ่ม บอลคอยกินนั่นแหละเนาะ อืม ครับเอ้ยเพิ่ง ครั้งแรก ก็ง่ายๆเนาะวิธีเฮ็ดก็บ่ได้ยากเนาะ <laughs> สำหรับข่อยมีผักหญ้าคาคิงมีหยังก็ใส่ไปเลย เนาะ อืม โอ้แซ่บอหลีพี่น้อง แต่ว่า โดนๆได้กินเทื่อนึงเนาะว่าง่ายซะข่อยก็บ่อยากกล้ากินปานใด แต่มายั่วพี่น้องซื่อๆ <laughs> อืม ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเพราะว่าเนื่องจากว่าลมแห้งเลย อืม ลมแห้งเลยมื้อนี้ โอ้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  อืม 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 โอ้ย สมันแซ่บมันนัวแท้พี่น้องแต่ว่าการกินดิบนี่แม่นอันตรายต่อ สุขภาพต่อ กระเพาะต่อท้องเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้า หลังจากที่เรากินกุ้งเต้นแล้ว เราก็สิกินปลาเต้นให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สดๆเลยพี่น้อง โอ้ย อืม โอ้ย มะกอก ผักกระโดนนี่ต้องแบบ แก่ๆจักหน่อย เนาะ แก่ๆจักหน่อย โอ้ โอ้ย บรรยากาศกลางหนองพี่น้อง บรรยากาศดีดี ผักหญ้าคาคิงอย่างก็ ใช้เข้าไปพี่น้อง ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่ง มันหายากนะสดๆนี่ โอ้ย จนแสบเถอะเนาะ อืม อืม เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้เนาะต้องขอขอบคุณขอบใจทุกๆคนที่ติดตามและทุกๆคนที่ เบิ่งคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะถ้าว่ามักคลิปนี้หรืออยากให้เฮ็ดคลิปแบบใดก็สามารถที่จะคอมเมนต์ เพื่อที่จะเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องสบายดี